สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อ คุณครูสุภานรินทร์ทับโต จากโรงเรียนบ้านท่าอาจ เด็กๆ เรียกคุณครูว่า Teacher Enjoy กันนะคะ วันนี้ Teacher Enjoy มากับบทเรียนเรื่อง Telling the time การบอกเวลานั่นเองค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Telling in the time การบอกเวลา Telling the time การบอกเวลา เด็กๆ คะ ถ้าเข็มอยู่ทางขวามือ เราจะใช้คำว่า past ที่แปลว่าผ่าน ถ้าเข็มอยู่ทางซ้ายมือ เราจะใช้คำว่า to ที่แปลว่าถึงค่ะ Telling the time รูปนี้นะคะ เป็นรูปของการเดินของเข็มยาว เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เราจะลงท้ายว่า o'clock พอเข็มยาวไปอยู่ที่เลข สาม ฝั่งขวามือนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า quarter past ผ่านมาแล้ว สิบห้า นาที พอเข็มยาวเดินไปถึงเลข หก เราจะใช้คำว่า half past แปลว่าผ่านมาแล้ว สามสิบ นาที พอเข็มยาวย้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย เลข เก้า เราจะใช้คำว่า quarter to แปลว่า อีก สิบห้า นาทีถึง และเข็มก็จะวนไปที่เลข สิบสอง กลายเป็น o'clock อีกครั้งหนึ่งค่ะ Telling the time การบอกเวลา เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ เริ่มจากเข็มยาวชี้เลข สิบสอง เราจะพูดว่า o'clock เข็มยาวเคลื่อนมาผ่านเลข หนึ่ง เราจะพูดว่า five past ผ่านมาแล้ว ห้า นาที เข็มยาวผ่านเลข สอง เราจะพูดว่า ten past ผ่านมาแล้ว สิบ นาที เข็มยาวผ่านเลข สาม เราจะพูดว่า quarter past ผ่านมาแล้ว สิบห้า นาที เข็มยาวชี้เลข สี่ เราจะพูดว่า twenty past ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ นาที เข็มยาวชี้เลข ห้า เราจะพูดว่า twenty-five past ผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า นาที และเข็มยาวชี้เลข หก เราจะพูดว่า half past ผ่านมาแล้ว ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบ นาที หลังจากนั้นเข็มยาวจะเคลื่อนที่ไปที่เลข เจ็ด เราจะพูดว่า twenty-five to แปลว่า อีก ยี่สิบห้า นาทีถึง ฟังดีๆนะคะ ต่อมาเข็มยาวผ่านไปที่เลข แปด เราจะพูดว่า twenty-two อีก ยี่สิบ นาทีถึง ต่อมาเข็มได้เดินทางไปถึงเลข เก้า เราจะพูดว่า เราจะพูดว่า quarter to แปลว่า อีก สิบห้า นาทีถึง พอเข็มยาวเคลื่อนมาที่เลข สิบ เราจะพูดว่า ten to อีก สิบ นาทีถึง และสุดท้ายเข็มยาวผ่านเลข สิบเอ็ด เราจะพูดว่า five to แปลว่าอีก ห้า นาทีถึง และสุดท้ายเข็มก็จะเดินทางมาที่เลข สิบสอง เหมือนเดิม เป็น o'clock วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ถ้าเต็มชั่วโมงให้ลงท้ายด้วย o'clock ถ้าไม่เต็มชั่วโมงให้แบ่งเป็นสองส่วน จากเลข สิบสอง ถึงเลข หก ถ้า สิบห้า นาทีให้ใช้ quarter to หรือ quarter past การอ่านเวลาเพื่อความรวดเร็ว บางครั้ง สองนาฬิกาสิบห้านาทีจะอ่านว่า two fifteen แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพูดว่า five to nine เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพูดว่า seven thirty รอบรู้เรื่องนาฬิกา The dial หน้าปัดนาฬิกา The long hand เข็มยาว The short hand เข็มสั้น The second hand เข็มวินาที The axle แกน และ The figure ตัวเลข คำระบุเวลา เด็กๆคงสงสัยนะคะว่า เอ เอ็ม ย่อมาจากอะไร เอ เอ็ม ย่อมาจากคำว่า Ante Meridian before noon in the morning แปลว่า ใช้บอกเวลาในตอนใกล้เช้าถึงก่อนเที่ยงค่ะ ต่อมา พี เอ็ม ย่อมาจาก Post Meridian Afternoon แปลว่าบอกช่วงเวลา ตอนบ่ายถึงตอนค่ำค่ะ โครงสร้างการถามตอบเวลา คำถามจะถามว่า What time is it? มันคือเวลาอะไร เวลาที่เราจะตอบ เราจะตอบว่า It is ตามด้วยเวลาค่ะ Practice ฝึกหัด What time is it? มันคือเวลาอะไร เวลาอะไรคะ It is ใช่แล้วค่ะ It is five past twelve มันคือ สิบสองนาฬิกาผ่านมา ห้า นาที ต่อมากี่โมงคะ ใช่แล้วค่ะ It is twenty past twelve มันคือเวลา สิบสองนาฬิกาผ่านมาแล้ว ยี่สิบ นาที ต่อมาค่ะ กี่โมงคะ ใช่แล้วค่ะ It is a quarter past twelve มันคือ สิบสองนาฬิกาผ่านมาแล้ว สิบห้า นาที ต่อมาเป็นเวลาอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือ It is half past six มันคือ หกโมงผ่านมาแล้ว สามสิบ นาที หรือว่าเราจะพูดว่า สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนั่นเองค่ะ ต่อมากี่โมงคะ ใช่แล้วค่ะ It is ten past seven เจ็ดนาฬิกาผ่านมาแล้ว สิบ นาที ข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที หรือพูดว่า It is twenty-five to one หมายความว่า อีก ยี่สิบห้า นาทีจะถึงบ่ายโมง ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบว่า It is ten to one หมายความว่า สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที หรือเราจะพูดว่าอีก สิบ นาทีถึงเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็คือบ่ายโมงนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ดูเข็มยาวและเข็มสั้นค่ะ ชี้ไปตรงกันเลย ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบ twelve o'clock สิบสองนาฬิกาค่ะ แบบฝึกหัดได้จบลงไปแล้วนะคะ เราจะมา play game กันค่ะ What time is it?
What time is it? กี่โมงดีคะ ใช่แล้วค่ะ เวลานี้คือ It is nine o'clock. เก่งมากๆเลยค่ะ What time is it? ตอบว่าอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ ตอบว่า It is ten past ten. สิบโมงผ่านมาแล้ว สิบ นาทีค่ะ What time is it? กี่โมงคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบว่า It is half past eight. หมายความว่า แปดนาฬิกาผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมง หรือว่า แปดโมงครึ่งนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ What time is it? กี่โมงดีคะ ใช่แล้วค่ะ It's twenty to eleven. อีก ยี่สิบ นาทีถึงเลข สิบเอ็ด ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ What time is it? กี่โมงคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบว่า The quarter past nine แปลว่า เก้านาฬิกาผ่านมาแล้ว สิบห้า นาทีค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ใครยังตอบไม่ผิดบ้างคะ What time is it? ข้อนี้ตอบว่าอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบว่า It's five to nine แปลว่าอีก ห้า นาทีจะถึงเลข เก้า แล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับเรื่อง Telling the time เด็กๆไม่ต้องสับสนนะคะ การบอกเวลามีทั้งแบบทางการและไม่ทางการ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ค่ะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้การบอกเวลาทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เด็กๆจะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ วันนี้ Teacher Enjoy ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องโรงเรียนบ้านท่าอาจกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย